เปิด 7 ของรับขวัญหลานๆลูกดารา เป็นการต้อนรับที่คู่ควร สมกับการตั้งตาคอยสมาชิกครอบครัวตัวจิ๋วที่ลืมตาขึ้นมาดูโลก บอกเลยว่าของรับขวัญที่ปู่ย่าตายาย และคุณพ่อคุณแม่สุดเห่อเตรียมเอาไว้ให้น้องๆนั้น ไม่ธรรมดาเลยแหละครับ บางชิ้นก็เป็นมรดกตกทอด บางชิ้นก็สั่งทำพิเศษมีเพียงหนึ่งเดียว จะมีลูกดาราคนไหนบ้าง และของที่ได้รับมีอะไรกันบ้างนั้น ไปชมกันเลย อันดับที่ 7 น้องระดา ลูกสาวแม่นุ้ยสุจิรา ทายาทตระกูลดังธรรมวัฒนะ มีคุณย่าเป็นเจ้าของกิจการมาริกาอินเตอร์ฟู้ดได้ของรับขวัญแบบชิ้นใหญ่สุดๆ และเป็นประโยชน์มากๆ อย่างโรงเรียนนานาชาติมูลค่ากว่า 1,200 ล้านบาท เพื่อหลานสาวสุดที่รักแล้ว งานนี้คุณย่าทุ่มไม่อั้นครับ อันดับที่ 6 น้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกฝาแฝดของแม่ชมพู่อารยา กับคุณพ่อไฮโซน็อต คุณพ่อบ้านนี้ต้อนรับลูกชายด้วยการสั่งทำทองคำแท้ ปั้นเป็นรูปเด็กอยู่ในท่านอน แบบพิเศษสุดๆครับ มีชิ้นเดียวในโลก ใส่ขวดโหลแก้วเก็บเอาไว้ให้กับสองหนุ่มเป็นอย่างดีเลยครับ นอกจากมูลค่าสูงแล้วยังมีคุณค่าต่อจิตใจมากๆ อันดับที่ 5 น้องสายน้ำ ลูกแม่เอมมี่มรกตกับคุณพ่อไฮโซเจมส์ที่คุณยายทวดหอบทองคำเก่าแก่ประจำตระกูล มารับขวัญหลานชายถึงที่บ้านเลยแหละครับ นับว่าเป็นโชคดีของน้องสายน้ำที่ได้รับของขวัญล้ำค่าชิ้นนี้ เชื่อว่ามีเงินก็หาซื้อไม่ได้ เพราะว่าเป็นของที่มากไปด้วยความรักและความทรงจำครับ อันดับที่ 4 น้องกวิน ลูกแม่ศรีริต้ากับคุณพ่อกรณรงค์เดชจะหาของรับขวัญให้ลูกสักชิ้น ก็ต้องพิเศษกันหน่อยครับพ่อกรเลยสั่งทำรองเท้าจากแบรนด์ Hermes เป็นหนังแท้สีน้ำตาลเท่มากๆ เตรียมใส่กล่องไว้ให้กับลูกชายอย่างดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เปิดเผยราคา แต่ดูจาก detail แล้วก็น่าจะไม่เบาเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 3 น้องเวทมนต์ลูกสาวของแม่ใบเตยกับดีเจแมน คุณพ่อก็ทุ่มทุนทุ่มเทมากๆสำหรับลูกสาวคนนี้ ถอยรถหรูราคาเหยียบ 8 หลัก ผูกโบสีแดงอันใหญ่เบ้อเริ่มมารับขวัญลูกสาว ให้แม่ใบเตย ได้พาลูกไปไหนมาไหนแบบสะดวกสบาย แถมพ่อดีเจแมนยังลงทุนเนรมิตห้องนอนสุด cute เอาไว้ให้กับลูกสาวอีกด้วยครับ อันดับที่ 2 น้องนาตาชา ลูกแม่นาตาลีกับพ่อฟลุก ที่คุณตาคุณยายหอบสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่มากๆ มารับขวัญหลานสาวถึงโรงพยาบาล น้ำหนักคงไม่ต่ำกว่า 20 บาทครับทำเอาคุณแม่อย่างนาตาลีเป็นปลื้มแทนลูกสาวที่ทุกคนนั้นรักและเอ็นดูมากมายขนาดนี้ ปาดน้ำตาแห่งความดีใจรัวๆไปเลยครับ อันดับที่ 1 น้องมีก้า น้องมีญ่า ลูกฝาแฝดของมากกี้และป๊อกทายาทเซ็นทรัลนั่นเอง คุณปู่คุณย่าบ้านนี้รับขวัญหลานด้วยการมอบหุ้นของบริษัทเซ็นทรัลพลาซ่าให้ไปเลยครับ โอ้โห น่าอิจฉาทั้งคู่มากๆเลยฮะ เกิดมาปุ๊บก็ได้รับโชคชิ้นใหญ่เป็นกิจการแสนล้าน ถือว่าโชคดีมากๆ